นะครับก็เป็นเรื่องของศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเฮ้ยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากรู้ตอนนี้คือที่ราชบุรี
ครับ
ตกลงพลังประชารัฐเขาจะส่งใคร
เขาบอกจะเป็นพวกญาติพี่น้องปรินาไม่ใช่เหรอ
คือตอนนี้มันมีสองสายไหมหรือ
อืม
คือเป็นญาติปรินาคนหนึ่ง
ก็ต้องเป็นคนเครือข่ายปรินาไม่งั้นปรินาเขาไม่ยอมหรอกใช่ไหมเขาต้อง
แต่มัน
เอาเครือข่ายเขามาไม่งั้นเขาเสียหน้าไงเขาต้องการยึดพื้นที่
ใช่แล้ว ยังไงปรินาก็ต้องส่งใช่ไหมคราวที่แล้วคุณปรินาเขาได้ไม่น้อยนะฮะ
อืมอืม
ฮะ
เขต 3เนี่ยปรินาได้ไป
ฮะ
46,000 ฮะอันดับ2เนี่ยประชาธิปัตย์ได้ไปแค่ 29,000ห่างกันไปเกือบ
อืม
20,000 นะ
โอ้
อืม
เพราะฉะนั้นยังไงมันก็ต้องเป็นพื้นที่ของเขา
ใช่อันดับ3เนี่ยคืออนาคตใหม่ได้ไป 15,000 นั้นผมคิดว่าแต่ฝ่ายค้านก้าวไกลเนี่ยยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะส่งเข้าใจว่า
อืม อืมอืมอืม
ส่งแล้วว่าไม่ส่ง
อืมอืม
ครับครับ
บอกแล้วว่าจะไม่ส่งนะฮะ
เพื่อไทยก็ไม่ส่งใช่ไหม
เพื่อไทยก็ยังไม่มีวี่แววขยับตัวแต่เสรีรวมไทย
อืม
เสรีรวมไทยประกาศแล้ว
ประกาศแล้วว่าจะส่ง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านอาจจะมีเสรีรวมไทย
อืม
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีประชาธิปัตย์แล้วแน่ๆก็คือคนเดิมคือคุณชัยทิพย์กมล
อืม
อืมอืมอืม
พันทิพย์ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆพลังประชารัฐตามหลักแล้วเนี่ยปรินาส่งใครก็ได้นะหมายถึงว่า
อืม
ตัวเต็งแน่ๆใช่ไหม
ผมว่าไม่คิดอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าเวลาเราเห็นการเลือกตั้งซ่อมครั้งหลังที่คนของรัฐบาลคะแนนมัน drop ลงเรื่อยๆไงใช่ไหมยิ่งคนของพลังประชารัฐก็ช้าเรื่อย
ก็ และนี่แหละ ก็เป็นข่าวที่ออกมาบอกว่าเป็นไปได้ว่าพลังประชารัฐเอาจะไม่ส่งใครเลย
ๆอืม
ในการเลือกตั้งซ่อมเขต3
ซึ่งจะเป็นไปได้ยังไง
คืออย่าลืมว่ามันก็เกิดเหตุการณ์อย่างศิระใช่ไหมคืออย่าไปคิดว่าคนไหนที่ชนะมาตลอดแล้วพอเขา คือถ้าชนะมาตลอดแล้วมันไม่มีเรื่องทางการเมืองก็ไม่เป็นไรไงแต่คุณปรินาจบชีวิตทางการเมืองแบบนี้คือเราจะบอกว่ามันไม่มีผลกับคนที่เลือกตั้งเลยผมไม่เชื่อนะผมว่ามันคงมีความรู้สึกบ้างแหละว่าโอ้โหคนที่เราเลือกนะเขาโดนตั้งแต่เรื่องใช่ไหม ไม่ได้เป็นเกษตรกรแต่มาใช้ที่สปกหลายร้อยไร่อย่างเงี้ย
อืม
คนมันก็ต้องมีความรู้สึกบ้างมันคงไม่ใช่แบบใครเคยเลือกก็จะเลือกไปเช้ายันชาติตลอดชาติหรอกไม่มีทาง
ใช่ใช่อันนี้ จะใกล้เคียงกับหลักสี่ใช่ไหม
ครับ
อืม
ของคุณศิระนี่ก็คนเลือกเยอะ
ใช่
อืม
คนก็รักเยอะแล้วเอาเข้าจริงเวลาได้เนี่ยไม่ได้เลยคะแนน
ใช่
อืม
เสียงได้น้อยมาก
อืม อืม
คือการที่เขาเลือกเราเนี่ยเพราะเขาเชื่อเราใช่ไหมเวลาประชาชนเชื่อใครเนี่ยหนึ่งก็คือเชื่อว่าคุณเป็นคนดีคุณทำงานดีคุณทำเพื่อท้องที่คุณซื่อสัตย์สุจริตคุณไม่โกงคุณไม่มีความทุจริตแต่ถ้านักการเมืองคนไหนมันโดนเพราะแบบมันปกปิดคุณสมบัติอย่างเงี้ยหรือว่ามีเรื่องซึ่งสังคมมองว่าทุจริตหรือมีเรื่องซึ่งสังคมมองว่าคุณเอาเปรียบประชาชนอย่างเงี้ยคุณเป็นคนรวยแต่คุณใช้ที่สปกเกิน20ไร่ทำมาหากินตลอดมาเลยอย่างเงี้ยผมว่า
อืม อืมอืม
มันก็กระทบความรู้สึกคนไม่มากก็น้อยนะจะบอกไม่กระทบเลยผมว่าไม่มีทางฮะ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ในมุมอาจารย์ว่าพลังประชารัฐส่งไหมเพราะว่าข่าวล่าสุดมาบอกว่าอาจจะไม่ส่งใช่ไหมฮะเพราะว่าเขากลัวว่าจะซ้ำรอยกับกรณีคุณศิระเจนจาคะ
อืมอืม
ที่ชนะพื้นที่นั้นแล้วถ้าเกิดส่งแล้วแพ้คราวนี้กระแสของพลังประชารัฐจะยิ่งดูแย่ไปอีก
คือ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าก็มันก็เสียดายนะเพราะว่าคุณปรินาได้ไปม้วนเดียว
อืม
40,000 อ๋อ
จบนะ ใช่ไหมของกรณีคุณศิระเนี่ยได้เยอะจริงแต่ว่าม้วนเดียวไม่จบนะเพราะว่าคะแนนของคุณ พรรคเพื่อไทยคุณสุรชาติก็ขี่กันมาใช่ไหม
ครับ
อืม
2 3มันลำดับ2ลำดับ3ในหลักสี่มันขี่กันมาแต่กรณีคุณปรินานี่มันทิ้งห่างมากเอาแค่ครึ่งหนึ่งของปรินานี่ก็ยัง
ครับ อืม อืม
ก็ยังพอแข่งได้อะ
อืม
อืม
แต่งานนี้เนี่ยประเด็นคือว่ารับสมัครไป2วันแล้ว
อืม
อืม
พลังประชารัฐยังไม่ได้ไปสมัครเลย
อืม
อืม
หมายเลข1เป็นเสรีรวมไทยหมายเลข2เป็นประชาธิปัตย์
อืมอืม
อืมอืม ประชาธิปัตย์นี่คือท่านเดิมใช่ไหมฮะ
คุณชัยทิพย์ใช่
ที่ลงครั้งที่แล้ว
อืม
เสรีรวมไทยเป็นคุณณัฐนันท์นิธิพนยางสง่า
อืมอืม
อืม
ได้หมายเลข 1 ไป
แต่ผมว่าถ้าผมเป็นพลังประชารัฐผมก็ไม่ส่งรอบนี้คือชนะก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมมันเปลืองตัวเปล่าแพ้ก็มีแต่เรื่อง
ก็จริง
แล้วชนะแล้วสมมติ
แล้วอายุ
คุณไปส่งแล้วคุณไปแบบ สมมติเป็นคนของคุณปรินาส่งอย่างเงี้ยแล้วพลังประชารัฐไปส่ง คนที่เป็นคนของคุณปรินาคุณก็ต้องตอบถามแปลว่าคุณรับรองสิ่งที่คุณปรินาทำใช่ไหมถ้าอย่างนั้นคือการเป็นสสแล้วคุณไป มีปัญหาเรื่องที่สปกที่เขาให้เกษตรกรไม่เกินคนละ20ไร่แต่คุณใช้เกินอย่างเงี้ย
อืม
พลังประชารัฐก็ต้องอธิบายตอนนี้มันยังเป็นปัญหาของปรินาอยู่นะครับมันยังไม่เป็นปัญหาของพลังประชารัฐเพราะว่าถือว่าขาดกันไปแล้ว
อืม
แต่ถ้ามีการเลือกตั้งซ่อมไปส่งคนของคุณปรินาลงแปลว่าพลังประชารัฐรับรองว่าการกระทำของคุณปรินาเนี่ยถูกต้องนะ
ครับ
คุณอยากให้สังคมมองคุณอย่างนั้นไหมล่ะแล้วพลเอกประวิตรทำเรื่องแก้เรื่องป่าทำเรื่องแบบคนรักป่าป่ารอยต่อนู่นนี่เนี่ย
อืม
แล้วพรรคของคุณเนี่ยไปรับรองหรือว่าไปสนับสนุนเรื่องแบบนี้เนี่ย
มันก็จะยิ่งดูแย่นะ
มันก็มีปัญหานะ
เออแต่
ฉะนั้นอีกหน่อยพลเอกประวิตรก็อย่าพูดเรื่องป่ารอยต่อถ้าอย่างนั้น
ครับครับแต่ว่าเรื่องนี้คุณปรินาไม่น่าจะยอมอะสิ
ก็ไม่ยอมก็เรื่องของแก
เพราะคือคุณปรินาไม่น่ายอมเพราะว่าวันก่อนคุณปรินาเหมือนโพสต์มาแล้วก็ว่าต่อว่าคุณชื่อซิมโบอะไรคนหนึ่งไหมผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม อืม ถ้าคุณปรินาไม่ยอมคุณก็ไปอยู่หาพรรคใหม่ลงใช่ไหมก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่คือคุณปรินายังไงก็คือคุณปรินาตอนนี้ต้นทุนทางการเมืองหมดแล้วไม่มีสิทธิทางการเมืองแล้วไม่มีอำนาจต่อรองแล้วต้องเข้าใจ
ต่อ อืมอืม
อันนี้คือความเป็นจริงของชีวิตของคุณปรินาตอนนี้ คือถ้าคุณแค่ถูกห้ามเป็นสสคุณยังมีอำนาจต่อรองกับพลังประชารัฐแต่ความเป็นจริงคือ
อืมอืม
คุณถูกตัดสิทธิ์แล้วตลอดชีวิตอันนี้คือความเป็นจริงของชีวิตณเวลานี้ต้องยอมรับ
ครับ ครับ ใช่ตัวคุณปรินาเนี่ยถูกตัดสิทธิ์แล้วแต่ว่าพี่ชูวัฒน์กำลังจะบอกว่าในพื้นที่ยังมีแฟนคลับเขาจำนวนหนึ่งอยู่ใช่ไหม
ใช
จาก 46,000 เนี่ยที่พี่ชูวัฒน์มองว่าเนี่ยมันยังมีนัยยะอยู่
่ คือราชบุรีเนี่ยของไกลคุปเนี่ยเขาก็ครองมานานอ่ะใช่ไหมแล้วก็ มันก็ส่งไปก็มีโอกาสชนะสูงแต่ผมคิดว่า ลองคิดดูนะ กว่าจะมีการเลือกตั้งคือเดือนหน้า กว่ากกต.จะรับรองผลเอากรณีของคุณสุรชาติเนี่ยรับรองผล2เดือนนะ
อืม อืม อืม
3 เดือนก็ไปละ
อืม
อืม
3 เดือนพอคุณได้สสเข้าสภาเนี่ยมันพ้นภารกิจอภิปรายไม่ไว้วางใจมันพ้นภารกิจพรบงบไปละ อยู่ไปได้อีก 2-3 เดือนยุบสภาแล้ว
ยุบสภา
อืม
ในแง่ความคุ้มแล้วมัน
อ๋อ มันเหนื่อยกับการหาเสียง
อืม
เงินอะไรไปอีกเยอะแยะ
คิดดูว่าต้องบิ๊กป้อมต้องไปหาเสียงอีกที่ราชบุรีเงี้ย
ครับ
เพราะเป็นพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ไหวนะ
ไม่ไหวโอเค
อืม ส่งคุณชัยวุฒิไป
คุณชัยวุฒิก็พร้อมจะไปอยู่แล้วมั้ง
<laughs>
โอเคก็สรุปพลังประชารัฐมีข่าวมา
ไม่งั้นก็ส่งคุณนิโรธไป
คุณนิโรธ
นครสวรรค์ราชบุรีมันพ
ใกล้กันใกล้กัน
อจะไปกันได้อยู่
ใกล้เหรอ
ก็ไม่ใกล้มาก <laughs> ช่วย landing
โอเคแต่ว่าก็คือคุยกันแล้วดูแล้วอาจจะไม่ส่งนะครับพลังประชารัฐเดี๋ยวรอดูท่าทีความชัดเจนอีกทีหนึ่ง
อืม
ตามรายงานข่าวบอกว่าเดี๋ยวคงจะมีการประชุมวันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
5 โมงเย็นนะครับ
แต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องส่งปรินาส่งแล้วใครจะได้นะผมยังรู้สึกว่า3 ปีนี้คุณปรินาสร้างเรื่องเยอะซึ่งก่อนหน้าปี62คุณปรินาไม่มีเรื่องแบบนี้นี่ใช่ไหม คือปี62ก่อนหน้าที่จะมาเป็นแบบปรินายุคพลังประชารัฐเนี่ย ทั้งคุณปรินาและคุณพ่อไม่ได้มีข่าวอย่างที่มันเกิดขึ้นหลังจากปี62ไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถชนคนอย่างเงี้ยก็เกิดบ่อยจำได้ไหมช่วงหนึ่งคนก็แซวว่าเอาคุณทวีขับรถมีเรื่องอีกแล้ว
พ่อ
แล้วมีแต่เรื่องแบบชนแล้วหนีตลอดเงี้ยข่าวมันเป็นแบบนั้นนะมันต้องกระทบความรู้สึกคนในทางใดทางหนึ่งบ้างไงคือก่อน62ครอบครัวนี้เขาไม่มีข่าวแนวนี้เลยไง
อยากวัดดูเหมือนกันจริงๆนะอยากให้มันเป็นการเลือกตั้งปกติแล้วลองวัดดูเหมือนกันว่าคุณปรินาอันนี้จะเป็นประโยชน์มากต่อ
อืม อืม
ประชาธิปไตยแปลว่าประชาชนเขาเริ่มรู้จักครอบครัวนี้ดีแล้วก็
ฮะ
จะได้วัดกันไปเลยว่าคุณมีพฤติกรรมแบบนั้นแล้วไม่ควร
อืม อืม
คนยังจะเอาอยู่เปล่า
จะได้คะแนนเสียงอะไรอย่างนี้
แต่แปลกจริงๆอะคือก่อน62ไม่มีปัญหาแบบนี้แต่หลัง62พอมาอยู่พลังประชารัฐมันเหมือนทุกเรื่องมันเกิดขึ้น ในบ้านเขาเยอะไปหมดเลยไงแล้วเป็นข่าวที่ผมว่ามัน เป็นข่าวภาพลบเยอะในแง่ภาพกว้างนะ ส่วนคุณปรินาอาจจะคิดว่าเป็นภาพบวกอันนั้นก็เป็นภาพของเป็นเรื่องของความรู้สึกคุณปรินาแต่ผมว่าภาพที่ออกมามันไม่ค่อยดีมันเยอะมากไง
อืม
มันคงกระทบความรู้สึกคนบ้างไม่มากก็น้อยอะ
ครับครับโอเค
ราชบุรีไม่ใช่เกาะนี่ใช่ไหม
ใช่มัน
โพธารามมันไม่ใช่เกาะนี่เขาก็ต้องรู้ว่าคนที่อื่นรู้สึกยังไงบ้างไง
ก็ ครับเข้าใจ
ซึ่งของแม่
แต่ว่าศึกนี้ถ้าสมมติมีประชาธิปัตย์กับเสรีรวมไทยลงเนี่ยโอ้โหมันก็ ค่อนข้างชัดนะในพื้นที่ตรงนี้นะฮะโอเคเรามาดูกันที่กรณีของคุณสุรพล
อืม